นิดหน่อยนะครับ ลองดูอันนี้เป็นของเก่าเลยเนาะที่ <coughs> ของอาทิตย์ก่อนนู้นใช่ไหม จำได้ปะจำไม่ได้แล้วมั้งนะฮะ ลองดูนะครับ เขาบอกว่าอะไรนะ เครื่องใช่ไหมกำเนิดไฟฟ้าด้วยอัตรา 88 กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ ผ่านความต่างศักย์เท่าไหร่ 22,000 โวลต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ผ่านสายไฟฟ้า 0.5 โอห์มเป็นเวลา 5 วินาทีใช่ไหมจงหาค่าพลังงานที่สูญเสียในรูปของความร้อนนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ 22,000 โวลต์ ต้องจำไว้ว่ามันไม่ใช่ความต่างศักย์ที่คร่อมสายไฟนะ มันเป็นความต่างศักย์ที่ส่งออกมานะครับ ความ ต่างศักย์ ที่ส่งออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ สิ่งที่จำเป็นต้องหาคือต้องหากระแสไฟฟ้านะครับ กระแสไฟฟ้าที่ถูกส่งออกมาคือ I เท่ากับ P ส่วน V เนาะ เอ๊ะ
อาจารย์เป็นไร
โอเค ขอโทษทีครับ ทีนี้นะครับ หากำลังใช่ไหมที่สูญเสียในสายไฟใช่ไหมครับ ก็ P ใช่ไหมในเมื่อเราได้ I แล้วใช่ไหมครับ P ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ I กำลัง 2R นะครับ อย่าลืมนะครับว่าห้ามเอา 22,000 โวลต์ไปคิดกับสายนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมในสายใช่ไหมครับ คือ 88 กิโลวัตต์เนี่ยนะครับ มันคือ วัตต์ที่เราส่งออกมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นด้วยวัตต์เท่านี้ด้วยความต่างศักย์เท่านี้มันก็ได้กระแสที่จำกัดค่าหนึ่งออกมาใช่ไหมครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ P เท่ากับ I กำลัง 2R นะครับ ก็คำนวณได้ใช่ไหมก็คือได้ 8 วัตต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ หาค่าพลังงานที่สูญเสียในสายในเวลา 5 วินาทีใช่ไหมก็ได้ P เท่ากับ Q ส่วน T ใช่ไหมครับก็ได้ Q เท่ากับ PT เนาะ Q จริงๆมันคือ P เท่ากับ W ส่วน T ใช่ไหมครับแต่ว่า Q จะ Q หรือ W มันก็เหมือนกันแต่ว่าส่วนที่จะใช้ Q เพราะมันเป็นเรื่องของความร้อนซะมากกว่าเนาะส่วนใหญ่ W จะเป็นเรื่องของอะไรงานใช่ไหมเอ้ยขอโทษใช่ W มันจะเป็นงานใช่ไหมครับแล้ว Q มันจะเป็นในรูปของความร้อนใช่ไหมอันนี้เราถามในเรื่องของความร้อนใช่ไหมครับจริงๆไม่ว่าจะ Q หรือว่า W มันก็คือหน่วยอันเดียวกันใช่ไหมครับอย่าลืมว่ามันก็คือหน่วยเป็นอะไรจูลเหมือนกันใช่ไหมครับถูกป่ะมันคือหน่วยจูลเหมือนกันเนาะ <coughs> งั้นเราก็มี P แล้วใช่ไหมมีเวลาแล้วก็หา Q ได้ใช่ไหมครับในรูปของความร้อนก็คือประมาณ40จูลใช่ไหมครับ นี้ถ้าลองดูคิดดูถ้าเราส่งได้อะไรนะ ศักย์ที่มันต่ำกว่านี้ใช่ไหมสมมติสัก 10,000 โวลต์ใช่ไหมครับ กำลังก็เป็นไงความร้อนที่สูญเสียมันก็จะเป็นไงครับเพิ่มขึ้นใช่ไหมเพราะกระแสที่ออกมามันมากใช่ไหมครับเนาะ อ่ะต่อไปนะครับอันนี้ ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆเนาะ ทำถูกไหม ถูกป่ะไม่รู้บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกแม่ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาไปคิดดูแล้วกันอันนี้อันต่อไปก็เป็นวงจร RC circuit ใช่ไหมครับแล้วก็มีความต่างศักย์150 ไซน์ 10,000 T ใช่ไหมเพราะฉะนั้น150 ตรงนี้ก็คืออะไรครับ V0 ใช่ไหม แล้วก็ 10,000 คือค่าอะไรครับ ค่าโอเมก้าใช่ไหมโอเมก้าคือ 2 pi f ใช่ไหมครับแต่นี้ไม่รู้ความถี่จริงๆถ้าจะหาความถี่ก็ได้ใช่ไหมก็คำนวณกลับไปแค่นั้นเองใช่ไหมให้หาค่า z หาค่ากระแสในวงจรแล้วก็หาค่า ความต่างศักย์ที่คร่อม R แล้วก็คร่อมอะไร C ใช่ไหมลองดูเนาะ จากวงจรเป็นงี้ใช่ไหมครับก็คือให้อันนี้ทบทวนให้เนาะก็คือ ความต่างศักย์ของอันนี้เป็นวงจรอะไรนะอนุกรมใช่ไหมถ้าอนุกรมเนี่ยอะไรเหมือนกันทั้งวงจรนะ ค่ากระแสใช่ไหมครับถูกว่ากระแสทั้งวงจรเหมือนกันหมดเฟสของกระแสทั้งวงจรเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คืออะไรความต่างศักย์ใช่ไหม เราพบว่าถ้าเป็นตัวเหนี่ยวนำความต่างศักย์นำหน้าเฟสของกระแสอยู่เท่าไหร่90ใช่ไหมครับแล้วก็ ตัวเก็บประจุความต่างศักย์นำตามหลังเฟสของกระแสอยู่เท่าไหร่ครับ90เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าในที่นี้เนี่ยมันจะมีเฉพาะอะไรครับตัว เก็บประจุกับตัวต้านทานเท่านั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่อะไรครับ VC ใช่ไหมถูกปะ กับ VR เท่านั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ VC มันลง VR ไปทางขวาใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำมุม90ตัวนี้ก็คือ V ลัพธ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับและอย่าลืมว่าจากตรงนี้ใช่ไหม V0 เนี่ยมันต้องเกิดจากอะไร VR 0กำลัง2บวกกับ VC 0กำลัง2ใช่ไหมครับอันนี้คือ ต้องเป็นไปตามกฎนี้แล้วถ้าเราพิสูจน์อันนี้หน่อยเราก็จะพบว่า Z มันก็จะเหลือแค่อะไรครับ square root ของอะไร R กำลัง2บวกอะไรเท่านั้น XC กำลัง2เท่านั้นใช่ไหมครับมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้เนาะ จริงก็คือถ้ามันมี L อีกตัวหนึ่งก็จะเพิ่ม L ออกมา นี่มันจะขึ้นหรือลงมันก็คือขึ้นอยู่ถ้ามี L กับ C ด้วยเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับผลต่างของอะไร ความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมถ้า VL มากกว่า VC มันก็ขึ้นข้างบนถ้า VC มากกว่า VL มันก็ลงด้านล่างแต่กรณีไม่มี L นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ มีความต่างศักย์ก็คือ2แกนเท่านั้นก็คือแกนตั้งกับแกนนอนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือแล้วก็อย่าลืมว่า phi ตรงนี้ก็คือมุมเฟสที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับเนาะอันนี้ก็ นี้ถ้าจะหาใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเราหาแบบนี้ใช่ไหมโดยใช้แผนผังเฟสเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็ลองไปทบทวนเรื่องของการเขียนดูอีกทีแล้วกันเนาะว่าเขียนยังไงนะครับอันนี้ก็ ง่ายๆเลยใช่ไหม XC ก็จะ1ส่วนโอเมก้า C มีโอเมก้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มี C อยู่แล้วใช่ไหมโอเมก้าก็คือ 10,000 ใช่ไหมก็คือ1คูณ10กำลัง4ใช่ไหมครับคูณกับ C ก็คือ5คูณ10กำลังลบ6เพราะฉะนั้นก็คือได้ประมาณ 20 โอห์มใช่ไหม1มันก็เหลือเท่าไหร่5คูณ10กำลัง1ส่วนด้วย5คูณ10กำลังลบ2ใช่ไหมมันก็คือ5ขอโทษ1 100ส่วน5ใช่ไหมก็คือเท่าไหร่20นั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหา z ใช่ไหม z ก็คืออะไร square root r กำลัง2บวกด้วย xc กำลัง2ก็คือ20กำลัง2บวกด้วย20กำลัง2ใช่ไหมมันก็คือ20 root 2นะครับ ก็ประมาณ 28.28 นะครับ ก็ root 2ก็ 1.414 ใช่ไหมครับ ก็คูณเข้าไปก็ประมาณ 28.28 หา I ง่ายมากใช่ไหมครับ ก็ถ้ารู้ z แล้วก็รู้ v ละ v 0ของเรามันเท่าไหร่150 ใช่ไหมหา I 0ก็คืออะไรครับ v 0ส่วน z เท่านั้นเองใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ได้ประมาณเท่าไหร่ 3.75 root 2ใช่ไหมหรือประมาณ 5.30 แอมป์นะครับ หา VR ก็ง่ายมากใช่ไหมก็คือรู้อะไรครับ รู้ I แล้วใช่ไหม หา VR ได้ก็ V เท่ากับเท่าไหร่ IR ใช่ไหมครับ หา VC ก็อะไร I คูณกับอะไร XC ซึ่ง R กับ XC มันเป็นไงกัน เท่ากันใช่ไหมครับ ก็ง่ายง่ายเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่ 5.3 คูณกับ 20 ใช่ไหมมันก็คือได้ประมาณ100กับ6โวลต์ใช่ไหม นี่100กับ6โวลต์นะอย่าลืมว่า ไม่ว่าอย่างไงก็ตามใช่ไหม V 0คือ150ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น root 2คูณกับเท่าไหร่106มันต้องได้ประมาณ150ใช่ไหม ใช่ไหมครับนะมันก็คืออย่าลืมว่าผลรวมแล้วสุดท้ายมันต้องเท่ากันนะครับเนาะ อันนี้ต้องลองเช็คดูเลยนะครับ คือถ้าทำไปเนี่ยครับลองดูด้วยว่าลองเช็คดูนิดนึงว่า V ที่เราหาได้เนี่ยมันเท่ากับ V 0ไหมแต่ถ้าเราหาจากเขาเรียกพีทาโกรัสช่วยเนาะก็คือลองดูนะครับ เช็คด้วยนะครับ อันนี้สำคัญ นะครับ นะดูง่ายไหมเวลาหาเงี้ยง่ายเนาะ ใช่ไหมมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่เราคิดใช่ไหมมันก็ง่าย ๆ นะครับ อันนี้ถูกไหมทำมา ไม่ถูกไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ลืมแล้วใช่ไหมทำไปลืมแล้ว ตายละ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดเนาะทุกคนก็น่าจะได้ละนะครับ อันนี้ลองดู ถ้าเขียนแผนผังเฟสใช่ไหมอันนี้เป็นวงจรอะไร ขนานใช่ไหมวงจรขนานอะไรเหมือนกันนะ อะไรเหมือนกันวงจรขนานทั้งกระแสตรงกระแสสลับมันจะเหมือนกันอะอะไรเหมือนกัน ความต่างศักย์ใช่ไหมหรือโวลต์เหมือนกันใช่ไหมครับถูกป่ะเพราะฉะนั้นเฟสของอะไรครับความต่างศักย์ของทุกอันมันเป็นไงเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับถูกป่ะแล้วตรงนี้เนี่ยอาจารย์กำหนดให้เขียนแผนผังเฟสใช่ไหมโดยที่ IC มากกว่า IL ใช่ไหมครับก็อย่าลืมใช่ไหม อันนี้มันจะกลับกับเฟสเมื่อสักครู่นิดนึงอ่ะอันนี้อาจารย์ยึดอะไรไว้ ยึด V ไว้ใช่ไหมเพราะว่า V มันเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็กระแสของอะไรครับตัวต้านทานใช่ไหม กับความต่างศักย์มันเป็นไงเฟสตรงกันใช่ไหมกระแสของตัวเหนี่ยวนำตามหลังความต่างศักย์อยู่เท่าไหร่90ใช่ไหมครับแล้วก็ กระแสของตัวเก็บประจุนำหน้าความต่างศักย์อยู่เท่าไหร่90เพราะฉะนั้น เขียนอะไรครับแผนผังเฟสก็อย่างนี้ใช่ไหมแต่จะกำหนดให้อะไรนะครับ I อะไรนะ IC มันมากกว่า IL ใช่ไหมครับถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็คือผลลัพธ์ก็ต้องขึ้นด้าน บนใช่ไหมครับเพราะว่า IC มันมากกว่า IL ใช่ไหมเพราะฉะนั้น อย่าลืมว่าอันนี้ก็คือวิธีการหาถ้าจะหา I รวมก็ square root ของอะไร IR 0กำลัง2บวก IC 0ลบ IL ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ถอด root ออกมานะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นมุมเฟสใช่ไหม ง่ายๆเนาะ ก็เขียนแผนผังเฟสไม่ได้หาค่า z ไม่หาค่าอะไรนะครับอันนี้ก็ให้เขียนแค่นี้ให้ลองฝึกเขียนก็พอละนะครับ ก็ไม่ยากนะครับลองโน้ตไว้นะครับ ได้ไหม โอเคแล้วให้ลองทำ จ้ะ เสร็จมาแล้วเนาะโอเค อันนี้มี โจทย์คราวแล้วที่อาจารย์ไม่ได้เฉลยให้ก็คือ ตัวอย่างอันหนึ่งที่อาจารย์ว่ามัน อาจารย์ไม่เช็คข้อไปเช็คข้อมูลก่อนก็คืออันนี้ใช่ไหมลองดูชีต อันเก่าเนาะ หน้า45มั้งใช่ไหม ใช่ป่ะหน้า45นะครับที่อาจารย์ข้ามไปนะครับลองดู อ่ะดูนี้นะครับเขาบอกว่ามีเลนส์กับกระจกใช่ไหมแล้วก็ ยังอยู่ห่างกันประมาณ25เซนใช่ไหมครับแล้วก็มีรัศมีของกระจกก็คือ10เซนติเมตรแล้วก็มีเลนส์มีความยาวโฟกัสประมาณ 16.7 เซนใช่ไหม เขาบอกว่าให้พิจารณาทางเดินของแสงจากอะไร วัตถุไปที่กระจกเว้าก่อนใช่ไหมครับแล้วก็หาตำแหน่งของภาพสุดท้ายใช่ไหมครับอันนี้เรามีอยู่แล้วก็คือมันอยู่กึ่งกลางใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันห่างจากกระจกเป็นระยะทางเท่าไหร่ 12.5 ใช่ไหมครับ ความยาวโฟกัสของกระจกก็คือเท่าไหร่ครับ ประมาณความยาวโฟกัสของกระจกตอนนี้ก็คือ10ใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นมี U มี F ใช่ไหมครับเราหาได้ใช่ไหม เห็นไหม แสดงว่าตอนนี้เนี่ย1ส่วน F เท่ากับ1ส่วน U บวก1ส่วน V ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น1ส่วน10เท่ากับ1ส่วนด้วย 12.5 บวกด้วย1ส่วน V 1ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยได้ V 1ก็คือนับจาก กระจกไปเป็นระยะทางเท่าไหร่50ใช่ไหมครับ50ก็หมายความว่ามันไปเกิดที่หลังเลนเท่าไหร่ครับ เกิดหลังเลนเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับลบขอโทษหลังเลนเป็นระยะทาง25ใช่ไหมครับถูกป่ะ แต่ในกรณีอย่างนี้อาจารย์เคยบอกว่ามันคืออะไรนะ การที่เกิดภาพที่ด้านไหนครับด้าน หลังของเลนใช่ไหมมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าวัตถุเสมือนใช่ไหมเพราะฉะนั้น u 2จะมีค่าเป็นอะไรลบใช่ไหมครับถูกป่ะ u 2จะมีค่าเป็นลบใช่ไหม ฉะนั้นตอนนี้ก็คือจะได้ u 2เป็นลบลบเท่าไหร่ลบ25ความยาวโฟกัสของเลนส์เว้าอย่าลืมเท่าไหร่ครับ เป็นลบด้วยใช่ไหมก็คือลบเท่าไหร่ 16.7 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราคำนวณได้ใช่ไหม1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน u บวก1ส่วน v เดี๋ยวจะมีอะไรอธิบายให้ฟังนิดหน่อยตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะเวลาเพราะฉะนั้นจะได้ประมาณ เท่ากับเท่าไหร่ลบ50เซนใช่ไหมแต่ลบ50ในที่นี้อย่าลืมว่ามันตำแหน่งอยู่ด้านไหนขวามือนะถูกป่ะ ขวามือของกระจกเอ้ยขวามือของเลนส์นะครับลองดูดีๆนะตอนนี้ เพราะว่าแสงมันเดินทางจากไหน จากขวาไป ซ้ายใช่ไหมถูกป่ะแสงเดินทางจากขวาไปซ้ายใช่ไหมครับตอนนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหมอย่าลืมว่า แสงเดินทางเข้าตกกระทบกระจกก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็เดินทางจากกระจกไปที่อะไรครับ เลนส์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคิดจากกระจกเนี่ยแสงจะเดินทางจากซ้ายไปขวาแต่ถ้าคิดจากเลนส์เนี่ยแสงจะเดินทางจากอะไรขวาไปซ้าย ถูกป่ะเพราะฉะนั้นแสงเดินทางจากขวาไปซ้าย ถ้าวัตถุอยู่ที่หน้า เลนส์ก็เป็นอะไรนะครับ วัตถุจริงใช่ไหมแต่ถ้าวัตถุอยู่ที่ด้านหลังเลนส์วัตถุเป็นวัตถุเสมือน ภาพที่ได้ถ้าอยู่ด้านซ้ายมือของเลนส์ก็แสดงว่ามันเป็นวัตถุขอโทษภาพจริงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอยู่ด้านขวาของเลนส์ก็เป็นภาพอะไรครับ เสมือนนะถูกป่ะ แต่เดี๋ยวดูดีๆเดี๋ยวดูมีอะไรให้ดูนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายอะไรให้ฟังนิดหนึ่งทีนี้ลองดูนะครับ เริ่มแรกใช่ไหม วัตถุสีดำนี้นะครับ ให้ภาพสีแดงทางซ้ายมือใช่ไหมใช่ป่ะ อาจารย์ถามว่า กำลังขยายมันเป็นบวกหรือเป็นลบ จากสีดำไปเป็นสีแดงทางซ้ายมือ ลบใช่ไหมปกติกำลังขยายเท่ากับเท่าไหร่ลบ u ส่วน v ใช่ไหมขอโทษลบ v ส่วน u ใช่ไหมก็คือระยะภาพส่วนด้วยระยะวัตถุใช่ไหมครับถูกป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเท่าไหร่เป็น u กับ v เป็นบวกทั้งคู่ใช่ไหมครับถูกป่ะเพราะฉะนั้นกำลังขยายเป็นบวกที่มีค่าเป็นไงมากกว่า1ใช่ไหม ดูอันที่2นะจากแดงทางซ้ายมือไปแดงทางขวามือใช่ไหม แดงทางซ้ายมือเนี่ยนะครับกำลังขยายคืออะไรลบอะไรครับ v ส่วนด้วย u ใช่ไหม v เป็นเท่าไหร่ v เป็นลบ50 u เป็นเท่าไหร่ครับ u เป็น ลบ25ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลบ u ส่วนลบ v เป็นบวกแต่มันมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้าใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นภาพสีแดงอันที่2เนี่ยจะต้องเป็นภาพจริงเมื่อเทียบกับ วัตถุสีแดงทางซ้ายมือ ใช่ไหมมันกลับไปเป็นภาพจริงอีกทีใช่ไหมครับถูกป่ะมันเลยมีเครื่องหมายเป็นอะไรลบใช่ไหมถูกป่ะเป็นภาพจริงเมื่อเทียบกับภาพทางซ้ายมือตรงนี้ถูกไหม ทีนี้ลองดูนะครับ ดูดีๆนะ อันเนี้ยวัตถุเดิมใช่ไหมครับเป็นหัวตั้ง ภาพสุดท้ายก็เป็นหัวตั้งเพราะฉะนั้นกำลังขยายรวมต้องเป็น บวก ซึ่งมันก็เป็นจริงใช่ไหมถูกป่ะ ถูกป่ะ ถูกไหมมันเป็นจริงไหมลบลบข้างหน้าเครื่องหมายมันก็ยังกลายเป็นอะไรบวกใช่ไหมครับลองไปนั่งพิจารณาดีๆนะครับเรื่องของกำลังขยายอีกทีนะ เคสนี้มันซับซ้อนนิดนึงนะครับ มันอาจจะลำบากในการพิจารณาหน่อยนะครับตอนนี้นะ มันก็คือวัดมาทางขวาอีกเท่าไหร่อีก25เซนใช่ไหมครับถูกป่ะ ไกลไปนะครับไปมานั่งตรงนี้มันตรงนี้ก็น่าตัวอย่างค่อนข้างน่าสนใจนะครับมัน แล้วก็ส่วนเรื่องทางเดินของแสงนี่มันซับซ้อนนิดหน่อยนะเดี๋ยวอาจารย์จะวาดค่อยๆวาดให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเนาะ แต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ดังนั้นภาพสุดท้ายใช่ไหมครับเกิดอยู่หลังกระจกเป็นระยะทางเท่าไหร่25เซนใช่ไหม นะครับอันนี้เข้าใจเนาะ อย่าลืมว่า50นะครับมันเทียบจากอะไรเลนใช่ไหม50เทียบจากเลนแต่ว่าเลนห่างจากกระจกเป็นระยะทางเท่าไหร่25ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือระยะทางตรงนี้ที่เหลือตรงนี้ก็คืออีกกี่เซนนะ25เซนติเมตรเนาะ เห็นนะครับตรงนี้พอเข้าใจนะนั้นก็ไปนั่งพิจารณาเรื่องของไอ้กำลังขยายอะไรพวกนี้อีกทีนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเทียบกับวัตถุเดิมสีดำตั้งต้นเนี่ยภาพเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่นะครับเนาะ นี่ทางเดินอีกอันหนึ่งไม่เกี่ยวนะเนาะอันนี้ นะครับจดเสร็จแล้วเนาะไป นี้นะครับ เรื่องสุดท้ายของชีตชุดที่2นะครับก่อนชีตดึกหรือว่าอ๋อ